อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ซุปดาระค่ะ เมนูโบราณที่ทำง่ายมาก เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อย แซ่บซีด อร่อยที่สุดเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองหมดหม้อแน่นอนค่ะ ไปเริ่มวัตถุดิบกันค่ะ นำเนื้อมาล้างทำความสะอาดค่ะ นำหอมแดงพริกที่ปอกเปลือกแล้วมาล้างทำความสะอาดค่ะ ไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ นำพริกมาโขลก โขลกไปเรื่อยๆให้พอหยาบนะคะ ตามด้วยหอมแดง จากนั้นใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ หั่นไปเรื่อยจนหมดเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นำมะนาวมาหั่นแบ่งเป็น3ส่วน หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ มาต้มเนื้อกันค่ะ นำเนื้อที่เราหั่นเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไป ต่อด้วยใส่ช้อน เพื่อให้เนื้อของเราเปื่อยง่ายค่ะ ต้มจนเปื่อย ถ้าน้ำแห้งก่อนจะนิ่ม ให้ใส่น้ำลงไปอีกค่ะ จนได้ความนุ่มที่ชอบค่ะ จากนั้นเอาช้อนที่ใส่ออก ใส่เกลือแกงลงไป ต้มอีกประมาณ5นาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูซุปดาระ ตัดใส่ในถ้วย ใส่พริกที่เตรียมไว้ ตามด้วยบีบมะนาว จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พร้อมชิมแล้วค่ะ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ